หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะเป็นเรื่องของคุณภาพของเด็กตามช่วงวัยนะคะ เราทราบไหมคะว่า มนุษย์เราหรือตัวเรานะคะแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็จะมีพัฒนาการเนี่ยแตกต่างกันช่วงวัยแรกก็จะเป็นช่วงวัยของทารกนะคะ ช่วงวัยที่สองก็จะเป็นช่วงที่วัยเริ่มออกจากครอบครัวคือเริ่มเข้าโรงเรียนอนุบาลนะคะแต่ครอบครัวก็ต้องดูแลอยู่เพราะเป็นถือว่า ยังเป็นวัยเด็กวัยที่เตรียมวางรากฐานของชีวิตเหมือนต้นไม้ที่มีรากแก้วนะคะแล้วช่วงวัยต่อไปคือวัยประถมศึกษาเป็นวัยที่เริ่มมีการเรียนรู้วัยซนนะคะและเป็นวัยที่ในช่วงคาบเกี่ยวนะคะที่จะเริ่มมีฮอร์โมนนะคะทางเพศหญิงแล้วก็เพศชาย แล้วก็วัยต่อไปนะคะคือวัยระดับมัธยมศึกษาอันนี้เราเต็มที่แล้วค่ะเป็นวัยที่มีฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนเพศทั้งชายและหญิงเข้ามาเป็นวัยแรงนะคะเป็นวัยแรงเราจะ ดูแลเด็กยังไงนะคะให้การศึกษาให้การเรียนรู้สนับสนุนเขาอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะแต่ถ้าเราวางรากฐานที่ดีในวัยเด็กวัยรุ่นก็จะมีภูมิคุ้มกันนะคะ วัยหนึ่งก็คือเป็นวัยระดับ อุดมศึกษาวัยระดับเข้ามหาวิทยาลัยหรือเป็นวัยที่แยกไปเรียนเรื่องของวิชาชีพจะเรียกว่าเป็นวัยทำงานได้นะคะแล้วก็วัยทำงานเต็มตัวไปสู่อีกวัยหนึ่งค่ะค่ะวัยของการมีครอบครัวที่เตรียมที่จะมีลูกหลานต่อไปแต่เป็นเรื่องของการพัฒนาตามช่วงวัยถ้าเราเข้าใจเราก็จะไม่สอนหรือทำอะไรที่เด็ก เขาจะไม่มีความสุขหรือไปปิดกั้นศักยภาพแล้วทำให้เกิด ความไม่เข้าใจกันระหว่างวัยนะคะซึ่งเด็กหลายคนก็จะมาพูดว่าทำไมไม่เข้าใจทำไมเป็นเด็กอะไรก็หลายเรื่องอันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะไม่สอนอะไรหรือทำอะไรที่มันเกินความจำเป็นหรือเสียเวลาเปล่าแล้วก็ไม่คุ้มค่านะคะกับเวลาแล้วงบประมาณค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปนะคะ